คือเจ้าของมาปุ๊บเรายกแล้วเราวิ่งเลยครับต้องเอาอ่ะคนดูผมบอกเลยต้องเอาเราเสียสละ ไอ หลังจากล่าสุดที่ผ่านมาในแบบ Steal a Brainrot หรือว่าขโมยเจ้าตาลาเลโลตาลาล่าพวกนี้เนี่ยผมเนี่ยโดนทั้งการขโมยโดนทั้งรวมหัวกันแกล้งหรือโดนลุมทึ่งโดนลุมกระทืบโดนลุมตีคือกูโดนทุกอย่างเลยในคลิปที่แล้วอ่ะวันนี้ผมก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมใน map นี้นะฮะซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมกลับมาแบบไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะในวันนี้ผมได้ทำการ rebirth หรือว่าการอัปเกรดฐานให้ไปถึงขั้นที่10เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คือต้องบอกนี้ครับทุกคนว่าตอนแรกที่ผมได้เข้ามาเล่นแบบนี้ในคลิปที่แล้วนะผมไม่รู้อะไรสักอย่างเลยผมรู้เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องแบบมาตรงกลางอย่างเงี้ยเพื่อเชิญตัวเข้าไปในป้อมเราหลังจากนั้นเราก็วิ่งเก็บ แบบเนี้ยเก็บตังค์อย่างเงี้ยแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อของตรงกลางตรง shop ตรงนู้นน่ะคนดูเห็นตรงนู้นไหมน่ะตรง shop ตรงนู้นน่ะ ก็แค่นี้เลยครับคือผมรู้แค่นี้แต่ทีเนี้ยหลังจากที่ผมมาเล่นไปได้สักพักหนึ่งอะตอนอัดคลิปนะผมก็เจอทั้งคนใช้เมดูซ่าคนใช้แบบผ้าคลุมล่องหนคนใช้นู่นใช้นี่ผมก็งงครับว่าพวกเขาใช้กันได้ยังไงในขณะที่ผมไม่มีผมก็เลยแบบลองมาดูใน shop อ๋อ ก็ถึงบางอ้อทันทีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีของเหล่านี้ได้เนี่ยคนดูเห็นไหมครับมันจะเขียนเลยครับว่าเราจะต้องทำการ rebirth จำนวนตามครั้งที่มันเขียนเลยครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการ rebirth หรือว่าการอัปเกรดไปนะครับผมทั้งหมด10 ครั้งด้วยกันนะครับจนบ้านผมเนี่ยโอ้โห มันกลายเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจากที่แบบกลายเป็นชั้นเดียวแบบด้านซ้ายมือนะ สาวๆคนไหนสนใจมาอยู่บ้านพี่ไหมน้องห้องพี่ว่างนะ เลิกกามดิไอ้เวร <laughs> นั่นแหละครับคนดูผมก็ได้ทำการ rebirth ไปทั้งหมด10 ครั้งนะครับแล้วก็ได้ของมาแบบเยอะมากๆเลยซึ่งจริงๆผมว่าจะทำต่ออยู่นะแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ผมอยากได้ของใน shop เลยนะจะมีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่อย่างแรกเลยครับนั่นก็คือผ้าคลุมล่องหนครับซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่ง item ที่ rebirth น้อยนะครับผมหรือว่าปลดสถานะน้อยแต่ว่าโกงมากๆเลยครับถามว่ามันโกงยังไงนี่คนดูดูนะเราถือผ้าคลุมล่องหนครับนี่เราใส่แล้วนะเห็นไหมเราใส่แล้วเราใส่แล้วแล้วเรากดคลิกทีหนึ่งครับ ว้าบ กดเรียกตัวกดเรียกตัว
Trick trat bada boom.
เฮ้ยใครอะใครอะทำไมอยู่ดีๆตัวมันถึงวิ่งเข้าไปได้โอ้ ฉันอยู่นี่ ผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในไอเทมที่โกงที่สุดในแบบนี้เลยก็ว่าได้ครับมันคือผ้าคลุมล่องหนนั่นเองคุณดู อ่ะมึงว่าโกงไหมอ่ะล่องหนด้วยวิ่งเร็วด้วยแล้วยังสามารถแบบดึงตัวตรงกลางแบบอ่ะเข้าฐานเราได้อีกอ่ะ โกงนะเว้ยแต่ว่าตรงเนี้ยผ้าคลุมล่องหนมันก็มีจุดบอดอยู่หนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับว่าเวลาเราไปขโมยของคนอื่นเนี่ยสมมติเรา wind walk อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคนดูนี่อย่างนี้แล้วเรากดยกปั๊บ มันก็จะโชว์ตัวเราเลยว่าเราเนี่ยกำลังยกของเขาอยู่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะครับแต่ผมก็มองว่ามันเป็นข้อเสียที่เล็กน้อยมากเลยนะครับเพราะต่อให้มันจะมีข้อเสียตรงนี้แต่เจ้าผ้าคลุมล่องหนเนี่ยมันก็ยังสามารถ combo กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในของที่เรามีอยู่ณตอนนี้ได้ซึ่งผมก็ได้ไปดูคลิปจากชาวต่างชาติมาฝรั่งเนี่ยคือเขาโอ้โหจินตนาการล้ำลึกมากครับเอาผ้าคลุมล่องหน combo กับชิ้นนี้ผ้าคลุมล่องหน combo กับชิ้นนู้นจนกลายเป็น combo ที่แบบสามารถขโมยสัตว์ได้อะซึ่งมันเจ๋งมากเว้ยและหนึ่งใน combo คลาสสิกที่ใช้ง่ายที่สุดเลยนะนั่นก็คือ combo ผ้าคลุมล่องหนกับเจ้านี่ครับล็อกขาครับผมเพื่อใครไม่เห็นภาพสมมุติเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นภาพไปดูว่าเป็นยังไงนี่สมมุติบ้านนี้นะครับมีตาลาเลโลตาลาล่าอยู่ตรงปลายเมาส์ผมตรงนี้อ้าวทีมงานขึ้นที่3 2 1ป๊ะ ผมจะพยายามไม่ขยับจอนะครับเพื่อไม่ให้ลำบากต่อทีมงานมากเกินไป <laughs> แน่จริงมึงก็แท็กดิมึงก็แท็กดิมึงแท็กให้โดนนะน้องมึงแท็กให้โดนนะเชื่อไหมตอนนี้แม่งด่าพ่อกูอยู่หลังไมค์แล้ว <laughs> เอาสมมุติมีตาลาเลโลตาลาล่าอยู่ตรงเมาส์ผมแล้วก็มีเลเซอร์เนี่ยบังบ้านเขาอยู่ปั๊บหลังจากนั้น combo ง่ายๆของเราเลยครับนั่นก็คือเราก็แค่วาง trap ไว้ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็รอให้แบบเลเซอร์เขาว่าอยู่เหลือสักประมาณ5วิเราก็ wind walk ครับปั๊บ5 4 3 2 1เปิด วิ่งไปปั๊บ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 ชกตาลาเลโลตาลาล่าปึ๊บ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 ยกขึ้นมาวิ่งตึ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 งนี่ครับเราลากเลยครับวิ่งผ่านปักและไอ้คนน่ะที่มันจะแบบเป็นเจ้าของบ้านมันจะวิ่งตามเรามันก็จะมาติดล็อกขาตรงนี้ครับผมหลังจากนั้นเราก็แค่ตาลาเลโลตาลาลากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเข้าบ้านครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่านี่จะเป็น combo ที่คลาสสิกมากๆนะครับที่เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ให้คนดูดูกันนะครับซึ่งเอาจริงมันจะมีอีกหลาย combo มากเลยนะครับที่ใช้กับผ้าคลุมล่องหนได้เนี่ยเปลี่ยนเป็นถือหัวเมดูซ่ากดแช่ปั๊บแล้วก็ขโมยวิ่งออกปั๊บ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 ก็ทำได้เช่นกันหรือจะ epic ล้ำกว่านั้นอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองแต่ไปดูใน YouTube มานั่นก็คือนี่ครับคนดู wind walk ฟึบวิ่งมาปั๊บมีคนยืนอยู่กดแช่แช่ฟับ ถุงมือยิงปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเราก็กดยกตาลาเลโลตาลาล่าขึ้นมาวิ่งผ่านตัวล็อกกึบโดน combo แบบจัดเต็มเลยครับผมและเผื่อใครงงไอ้มือที่ผมถืออยู่เนี่ยมันคือมืออะไรมันคือมือที่เอาไว้แบบเป็นพันธนาการผมเรียกมันว่าใยสไปเดอร์แมนอะ วิ่งตามตัวเรามาครับเราก็จะลากเขาเนี่ยให้มาโดน trap ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นเขาก็จะติด stun แบบ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งแบบติดกันเลยโอ้โห ไอเอฟมันคมไอเอฟมันเฉียบและนี่นะครับก็คือ3 combo ที่ผมไปดูจากทางฝรั่งมานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตร create เลยนะและจริงๆไอของที่มีอยู่ด้านล่างแล้วตรงนี้นะมันยังสามารถ combo ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยซึ่งถ้าเกิดว่า3 combo นั้นมันมี combo ไหน fail สักอันหนึ่งผมจะคิด combo สดๆขึ้นมา1อันและจะทำให้ดูเลยว่า ไอเอฟมันคือคนที่มี IQ ระดับโรเบิร์ตไอน์สไตน์เลยครับ โรเบิร์ตไอน์สไตน์เลยครับ โอเคคนดูตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมมาแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map ขโมยกันเลยดีกว่าแบบเป็นเซิร์ฟธรรมดาทั่วไปของคนทั่วไปเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการขโมยครั้งนี้ด้วยนะครับผมไปถ้าพร้อมไปแล้ว let's go ครับ
สำหรับใครที่เล่น Grow a Garden บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดกับร้าน บอยพาสเทลสโตร์ เพราะร้านนี้มีทุกอย่างที่จะสรรหาได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริการทั้งผลไม้ AFK สัตว์ทั่วไปยันไปถึงสัตว์ยักษ์สัตว์ใหญ่ก็มีเช่นกัน แถมยังมีแบบเป็นเซตด้วยนะ แจ่มขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วสำหรับบอยพาสเทลสโตร์ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือผมก็ยังแบบไม่ได้มาลองสนามจริงเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอเคตอนนี้ใน map เราโอ้น่าจะมีครบทุกบ้านเลยครับเอ้ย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  กูเห็นอะไรกูเห็นอะไรคนดูนั่นตัวอะไรเนี่ยเป็ดถั่วลันเต้าเหรอไหนมาสังเกตการดูก่อนซิว่าบ้านหลังไหนมีอะไรน่าขโมยบ้างก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาต คาถาหายตัวปั๊ม เรามีเวลาทั้งหมด2นาทีนะคนดูที่เราจะสืบเสาะหาบ้านคนอื่นนะครับว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้าง อันนี้เขามีบรานิต้าดอฟินิต้าโอ้โหระดับ epic ก็ไม่ได้แบบน่าสนใจขนาดนั้นครับด้านบนก็ไม่ได้มีอะไรนะบ้านหลังนี้น่าจะต้องทิ้งไปก่อนไหนลองดูบ้านหลังอื่นสิว่ามีอะไรแบบน่าสนใจอีกไหมอุ้ย <gasps> แต่บ้านหลังนี้มีตาลาเลโลตาลาล่าเบรียนทอดก็อต เสร็จกูมึงเสร็จกูบ้านหลังนี้มึงเสร็จกูแล้ว <laughs> โอ้บ้านหลังนี้เหลืออีก13วิอุ้ยแต่จริงๆ เราทำไงดีเราเนียนเข้าไปในบ้านเขาก่อนแล้วกันครับเราเนียนเข้าไปในบ้านเขาก่อน โอเค ผมเข้าบ้านมาแล้ว หุยตื่นเต้นทุกคนดูตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ ตอนนี้เขายังไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ในบ้านเราจะเอาเบรียนทอดก็ตาลาเลโลตาลาล่านะครับด้วย combo ง่ายๆเลยครับนั่นก็คือผ้าคลุม moonwalk กับแช่แข็งนะครับผมเป็นเมดูซ่าแต่เราอาจจะต้องรอเวลากันสักเล็กน้อยครับคนดู อ้าวบ้านกูโดนขโมยไปแล้ว ไอ้กูลืมนึกถึงเวลาที่บ้านกูปลดล็อกเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับคือไม่ใช่ตัวดีอยู่แล้วไม่ใช่ตัวดีอยู่แล้วเพราะตัวดีนี่อยู่ที่นี่เบรียนถอดก๊อตมึงอยากขโมยอะไรมึงขโมยไปเลยน้องมึงขโมยไปเลยเจ้าของมันมาแล้วครับเหลืออีก35วิคือเจ้าของมาปุ๊บเรายกแล้วเราวิ่งเลยครับต้องเอาอ่ะคนดูผมบอกเลยต้องเอาเราเสีย ไอ้ ขออนุญาตออกเลยครับคนดูขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟเลยครับ เอ้า ทำไมมันหายวะอย่าบอกนะว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยน map เปลี่ยนเซิร์ฟของก็หายไปด้วยเหรอแต่เราเข้าเซิร์ฟวีตัวเองไม่หาย โมโหว่ะโอ้เราต้องมาซื้อใหม่เหรอวะเนี่ยแล้วของแพงไหมเนี่ยอันนี้500,000อันนี้ได้โอเคเมดูซ่า5 ล้านโอ้โหไอ้เฮียนี่2 ล้าน7 ล้าน7 ล้าน10 ล้านโอ้โห60 ล้านกูหมุนตู้เลยคนดูกูเอาตังค์ขอร้องขออนุญาตใช้ Robux แก้ปัญหาเลยครับตอนนี้ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันคนดู มากูใช้ Robux แก้ปัญหาเลยขอตังค์ไม่เอาเลยขอตังค์อย่างเดียว โอเคกูได้ตังค์จริงด้วย <laughs> ขอตังค์เยอะๆได้ไหมอ่ะ โอ้แล้วได้10 ล้านได้10 ล้านสวยสวยสวยขอแบบเก็บเงินให้สัก60 ล้านนะแล้วเราจะไม่ออกเซิร์ฟนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าเราออกเนี่ยของเราหายเลยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แต่ก็60 ล้านแล้วนะคนดูมาผมว่าเราพร้อมแล้วก่อนอื่นเลยมาเราเซ็ตของกันเลยเราเซ็ตของกันเลย โอเคเราจะมีผ้าคลุมมีเมดูซ่า อะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อีเวนต์อะไรเฮ้ยโลกจะแตก โลกจะแตกคนดู help Doctor Stone เฮ้ยไม่ใช่ Doctor Stone Doctor Strange help help ช่วยด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ย มาถึงกูเจออีเวนต์อะไรเลยก็ไม่รู้เฮ้ยเขาซื้อตัวอะไรกันนะเขาแย่งตัวโอ้เขาแย่งช้างกันเหรอโอ้ยเบียร์ถอดก๊อต อู้ตังไม่พอ โอ้โหดูมันแย่งดูมันแย่งกันโอ้โหดูมันแย่งกันโอ้โหมันเดือดมากผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับอย่าทำผมนะเฮ้ยคนนี้น่าสนใจคนนี้น่าสนใจโอ้โหเขามี mythic กันเต็มเลยคนดูและบ้านเขาเนี่ยเหลือเวลาอีก36วิและบ้านเราอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากเขามากก่อนอื่นระวัง trap เลยครับ ระวัง trap ระวัง trap และระวังปืนตรงนี้ แล้วเรา wind walk ฟับ จังหวะนี้นะครับเขาไม่รู้ตัวครับเขาไม่รู้ตัวว่าเราจะเข้าไปบ้านเขาครับ เข้าบ้านก่อนฟุบโอเคเข้ามาแล้ว เขาจะล็อกบ้านอาฮ่า มันไม่รู้ครับว่าเราอยู่คนดูครับ combo แรกเรากำลังจะได้ฉายแววกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย combo wind walk ครับและตัวที่เราเพ่งเล็งไว้ที่ได้เงินเยอะสุดนะฮะจะเป็นกอริโลวอเตอร์เมโรดิโนเขาไปแล้วครับเขาไปแล้วครับ เราจะใช้ step นะครับผมรอในจังหวะที่เขากลับมาเขากลับมาปุ๊บเราแช่แข็งและเราวิ่งเลยเขาอยู่หน้าบ้านเราครับ เขาอยู่หน้าบ้านเราครับ กูไปแล้วกูไปแล้วกูมาแล้วพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องพี่มาจุกจุกอ้า เฮ้ยคนดูเอาจริงสวยแล้วนะแต่ว่าเราต้องมีกับดักที่วางเอาไว้ช่วยเราก่อนน่ะไม่ได้แล้วผมว่าเราต้องซื้อของเพิ่ม เฮ้ย อุ้ย แต่บ้านหลังนี้ก็แอบอยู่ไกลจากเราว่ะแต่เราอยู่ในบ้านเขาแล้วอะครับกูลองอีกรอบได้ไหมอะกูลองอีกรอบได้ไหมอะมีคนจะขโมยเหมือนกันครับมีคนจะขโมยเหมือนกันครับน้องซานายันเขาก็อยากได้เหมือนครับคนนี้อุ้ยมันมีป้อมปืนว่ะคนดูมันเอาป้อมปืนโยกมาในนี้ อุ้ยแล้วป้อมปืนยิงกู ใช่ป้อมปืนมันเห็นผม ยิงถึงปะ อูแม่งออกไอ้ ก่อนอื่นเลยเราน่าจะได้แค่ฉกคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเท่านั้นนะครับบ้านแต่ละคนคืออยู่ไกลกันมากเลยอะผมแบบไม่รู้จะไปฉกยังไงเลยอะลาวาเหรอวิละ750วิละ1,800อุ้ยอันนี้น่าสนใจเราเหลือเวลาอีก36วิ เราตั้งป้อมปืนตรงนี้ ปึ๊บเรา wind walk ปึ๊บเราเนียนเข้าไปก่อนเราเนียนเข้าไปก่อนเราเนียนเข้าไปก่อนเราเจ้าของบ้านมาปิด เราเปิดเมดูซ่าเลยนะครับเจ้าของบ้านมาเราเปิดเมดูซ่าเลย ได้ไม่ทัน
Chimpanzini bananini.
ไปกู ไอ้เชี่ยไม่ง่ายไม่ง่ายคนดูเอาจริงไม่ง่าย
Chimpanzini bananini.
กูไปแล้ว อย่า แผนยังไม่สำเร็จว่ะคนดู มันต้อง <laughs> แม็กออกไปเลย ผมมี combo อะไรใหม่ๆแล้ว step ผมจะเป็นอย่างนี้ครับคนดูคนดูดูนะ เนี่ย step ผมจะขึ้นอย่างเงี้ย step ผมจะขึ้นอย่างเงี้ย step ผมขึ้นอย่างนี้ผมรอบนี้ได้ผมรอบนี้เขายังไม่รู้ตัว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 
Strawberry
9วิ9วิ9วิรอเขามาครับเขามาเราแช่เลยนะ
Tralalelo tralala.
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูเสร็จกูว้าย yes yeah <laughs> ต่อให้มันจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ตาลาเลโลตาลาล่าเสร็จกู <laughs> เรียบร้อยติดโกด้วยว้าวเริ่มบานแล้วว่าเริ่มบานแล้วว่า ไหนบ้านไหนมีอะไรน่าสนใจมั่งหุย
Bombomini gusini.
เฮ้ย เฮ้ยไอเอฟมันเอานะจังหวะนี้ เบิกออกไปเลย <laughs> yes yes กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน โอเคระหว่างนี้ตั้งป้อมปืนเลยครับคือตอนนี้ตัวเราอ่ะโหดมากแล้วถ้าเกิดป้อมปืนเราขยับแสดงว่ามันมีคนอยู่ใกล้ๆครับนี่มาเนี่ยมันมาไม่หยุดเลยเนี่ยมันมาไม่หยุดเลยโอ้โหกูโดน combo แล้วกูโดน combo แล้วเอาละเอาละเอาละ จังหวะนี้เหมือนจะโดนลุม แต่ได้อยู่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยกูโดนลุมสวยสวย ไอ้แม่งสงคราม กูล็อกบ้านก่อนเด็ก กูโดนกู แม่งโคตรเดือดเลย
Tralalelo tralala.
เฮ้ยไอ้ ยา เรียบร้อยกู
Tralalelo tralala.
เรียบร้อยเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยมึงจะไปไหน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  เฮ้ยเฮ้ยตาลาเลโลตาลาเลโลไม่ไม่ไม่ no ไอ้ไอ้ไอ้ นี่ไงนิสัยเสียเหรอนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยกูโดนแล้ว ตาลาเลโลอยู่ไหน ไอ้ตาลาเลโลเราหายไปแล้ว คนดูครับนี่จะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของผมเพราะตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยมากแม่งทั้งคนที่มาบุกฐานทั้งแบบจะไปขโมยคนนู้นก็ออกจะไปขโมยคนนี้แม่งก็ดักทางได้รอบนี้ผมขออนุญาตเม้มเลยขออนุญาตแบบอุบปากเงียบเพื่อเม้มเลยได้ไม่ได้ก็ให้มันออกไปตามคลิปเลยครับขออนุญาตเอาจริงเลยนะครับผมลุยเลยฮะมาเดี๋ยวเรามาล็อกบ้านก่อน16วินะครับผมตอนนี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะได้แค่แบบตัวที่อยู่บ้านตรงข้ามเราตรงนู้นนะครับที่เป็นแรดนะครับผมเดี๋ยวเราล็อกบ้านแล้วเราโฟกัสตรงนั้นเลยเพราะว่าบ้านตอนนี้เขาใกล้เราสุดเลยนะครับผมบ้านหลังอื่นคือมันไกลเกินไปมาขออนุญาตเอาจริงเลยนะครับโอเคเจ้าของบ้าน ระวังป้อมปืนตรงนี้แล้วกัน โอเคนี่เนียนนี่เนียนนี่เนียนไม่อยู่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 โอเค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  จังหวะนี้แหละ นิ้ว
Rhino Toasterino.
ฮึบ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 อ่ะ นี่กูสวนแล้วนิ้วกูไวโอ้ยโอ้ยเจาะ
Rhino Toasterino.
แล้วกูฉกต่อแล้วไงโอ้โหแม่งขังกูได้อีกไอ้เวรเอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกู โอเคคนดูผมว่าเราต้องออกจากตรงนี้ก่อน เราออกก่อนเราออกก่อนขอตีหน้ามึงทีนึงโอ้ยกูโดนแช่อีกแล้วอี เหลือจะเชื่อว่ะ
Rhino Tosterini.
ฉกแม่งดื้อๆแม่งงี้เลยฉกแม่งแหละ รอบนี้นะครับคนดูผมบอกก่อนว่าผมจะเสริมเข้าไปนะครับนอกจากการสลับตัวแล้วเราจะทำ combo แบบสลับตัวเสร็จปุ๊บใช้เมดูซ่าต่อเลยไม่รู้มันเพิ่มมากี่วิแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับขอสำเร็จทัก combo หนึ่งแล้วกันมา9วิแล้ว6วิเราเอาเลยครับ ฮึบ ฮึบเมดูซ่าปั๊บแล้วฉกจังหวะนี้แล้วกูวิ่งปาดปาดไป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 แล้วไปแล้วขอผ่านหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอก ขอช็อตนี้เต็ม TikTok เลยครับผมเรียบร้อยสำหรับไรโน่ เป็นไงล่ะครับคุณดู ให้ผมเอาจริงผมก็ทำได้ ไหนไหนไหนออกแม่งเลยออกแม่งเลยเข้าเซิร์ฟส่วนตัวเลยเข้าเซิร์ฟส่วนตัวเลยไหนดูผลงานเราซิว่าเป็นยังไงไรโนทอสเตอริโน ไทม์ชีตไอ้มาไงวะเนี่ย เห็นมันสีวิวับดีเลยหยิบมา <laughs> บอมบาริโนกุสตูนีทริกแท็กบาดาบูมไอตัวนี้คือไอตัวที่เราไปคอสเพย์ป่ะวะ
ปืนปืนปตะปิม
บอมบาดินีกุสตูนีและทูราบิโรทูนินิก้านะครับผมและนี่ก็คือตัวที่เราไปเอามาได้ทั้งหมดนะครับคนดูและนี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับผมก็สามารถทำตาม combo ใน YouTube ตามฝรั่งได้1 combo นะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอา combo ใหม่ๆมาฝากแล้วก็จะทำ combo ที่มันยังไม่ติดให้สำเร็จให้ได้จะเป็นยังไงรอติดตามแล้วกันครับแต่วันนี้เดือดมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปหน่อยแล้วกันครับและเจอกันคลิปหน้า map ขโมย Steal a Brainrot ครับวันนี้ F Pongpitak ลาไปก่อนระวังบ้านคุณจะโดนขโมยนะฮะ <laughs>